สวัสดีค่ะทนายพราวรวีค่ะ
สวัสดีค่ะทนายจุ๋มวรรณรพีค่ะ
อ่ะพี่จุ๋มเวลาสืบพยานทางใต้เนี่ยพี่จุ๋มเคยเจอแบบคำภาษาใต้คำไหนที่แม้จะพูดภาษาใต้หรือเป็นภาษากลางสุดท้ายต้องแปลอ่ะมีคำไหนไหม
อืม อืม แบบถอด square root แปลใช่ไหมอืมเคยเจอ
ใช่
เอ่มถามว่าวันเกิดเหตุอะ วันเกิดเหตุเนี่ย ตัวของจำเลยอะ ขึ้นมาจาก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 ที่เกิดเหตุอะ เป็นยังไงบ้างอ่าแล้วก็เขาก็ตอบว่าแต่ตอบภาษาใต้นะน้องแพมเขาบอกว่า
ขึ้นมายังไง อ่ะ อ่ะ
วันเกิดเหตุผมมันมาจากข้างทางสองข้างทางถึงมาถึงก็ข้านติดรถมากัน
อืม ติดรุดไปไว้เลยอ่ะ
ติดรุดมันแปลว่าอะไรใช่ไหมสั้นงงไปเลยอ่ะติดหลุดตรงตรงติดติดติดหลุด
ติดหรือรุดอ่ะ
เออตรงติดติดหลุด
ติดรุดไปวะ
สายสั้นนะวะอะอะไรนะครับติดหรือหลุดงงมากแม่งงมากแม่
อ่าติดรุดไปวะติดโคลน
อ่า ติดหลุดแปลว่าติดโคลนค่ะคำว่าหลุดภาษาใต้ในแปลว่าโคลนนะคะอ่าประมาณนั้นค่ะน้องแพม
โอเคค่ะใครสงสัยติดรุดติดโคลนทักมาได้นะสวัสดีค่ะ
อืม <laughs> สวัสดีค่ะ